ไม่มีอะไรจริงๆเลยอย่าไปยึดมั่นถือมั่นให้เสียเวลาไปเลย ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นได้ มันเป็นแต่เพียงสิ่งสักว่าธาตุตามธรรมชาติเช่นนั้นเอง ฉะนั้นก็จึงเป็นการสมควรนะคะที่พุทธบริษัททุกคนจะได้ศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องของปฏิจจสมุปบาทให้ชัดแจ้งแก่ใจ ฉะนั้นก็ อยากจะพูดว่าถ้าโดยประเภทก็โดยบุคลาธิสถาน และโดยธรรมาธิสถานธรรมาธิสถานนี่แหละเป็นสิ่งที่ทุกคนควรที่จะพยายามศึกษาจนเข้าถึง ทีนี้องค์ประกอบของความเป็นพุทธะนะคะ มีอะไรบ้าง องค์ประกอบของความเป็นพุทธะ ก็คือข้อแรกความบริสุทธิ์ที่เราเรียกว่ามีพระบริสุทธิคุณหรือเมื่อรำลึกถึงก็รำลึกถึงพระบริสุทธิคุณ ก็คือสุทธิมาจากว่าสุทธิ พระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณปัญญาคุณก็คือความรู้อย่างทั่วถึง ทั่วถึงอย่างจะแจ้ง ถูกต้องตามความเป็นจริงอย่างถึงที่สุด ไม่มีสิ่งใดเลยที่พระองค์จะไม่ทรงรอบรู้เพราะฉะนั้นจึงได้รับพระนามว่า เป็นผู้ที่สัพพัญญูพระองค์เป็นสัพพัญญูทรงรู้แจ้งทั่วหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ฉะนั้นองค์ประกอบของความเป็นพุทธะประการแรกสุทธิ คือความบริสุทธิ์ ปัญญาคือความรู้ทั่วถึง เมื่อพระองค์มีทรงมีทั้งความบริสุทธิ์ทรงมีทั้งปัญญาที่รู้ทั่วถึงในพระทัยของพระองค์ ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพระเมตตาพระกรุณา พระเมตตาคุณพระกรุณาคุณ คือความเมตตาความเมตเอ่อความกรุณาแก่หมู่สัตว์ทั้งปวง ความเมตตาก็คือปรารถนาจะให้แต่มีความสุข ความกรุณาปรารถนาจะให้พ้นทุกข์เพราะฉะนั้นแม้เราจะพูดถึงพระเมตตาคุณแต่เพียงอย่างเดียวย่อมครอบคลุมกรุณาอยู่ในนั้นเพราะอะไรเมื่อปรารถนาจะให้มีความสุขแล้วจะไปทำให้ชีวิตนั้นบุคคลนั้นเกิดความทุกข์ขึ้นได้อย่างไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นความกรุณาก็มีอยู่ในนั้นมีอยู่ในพระเมตตาที่แฝงอยู่ ฉะนั้นนี่เป็นองค์ประกอบสามอย่าง ของความเป็นพุทธะ คือสุทธิความบริสุทธิ์ ปัญญาความรู้ทั่วทั่วถึง เมตตาความเมตตาแก่หมู่สัตว์ซึ่งรวมพระกรุณาอยู่ในนั้นด้วย ทีนี้ถ้าหากว่าจะพูดต่อไปว่าแล้วถ้าโดยความจริงคือโดยสัจจะที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่าพุทธะแล้ว อาจจะอธิบายหรือทำความเข้าใจได้อย่างไรบ้าง เมื่อวันก่อน เราก็ได้พูดถึงเมล็ดพืชแห่งความเป็นพุทธะหรือโพธิ เมื่อเราพูดถึงปฏิจจสมุปบาทที่มีภาพปรากฏเป็นภูมิอยู่ในรอบในใช่ไหมคะ ว่าโดยสัจจะคือโดยความจริงแล้วนะคะ ความเป็นพุทธะเป็นผู้รู้ด้วยปัญญานี้ เป็นเมล็ดพืชอย่างหนึ่ง ที่มีอยู่ในสัญชาตญาณของมนุษย์ทุกคน เป็นเมล็ดพืชที่อาจพัฒนาได้ทุกคน ดังที่ได้เคยกล่าวแล้ว แต่เป็นเพราะว่าการตกจมอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทาน เพราะมีอวิชชาห่อหุ้มจิตอยู่ ก็เลยทำให้ละเลย ไม่มองเห็น เมล็ดพืชแห่งโพธิแห่งปัญญาที่มีแฝงอยู่ในใจ แล้วก็ไม่ใส่ใจที่จะรดน้ำพรวนดินให้ปุ๋ย เพื่อพัฒนาปลูกฝังอบรมเมล็ดพืชของปัญญาที่มีอยู่แล้วในใจของทุกคนเนี่ย ให้เจริญเติบโตงอกงาม เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ฉะนั้นพึงทราบเถิดว่าในจิตของมนุษย์ทุกคนนั้นมีปัญญาอยู่ในระดับหนึ่ง ที่พร้อมจะพัฒนาฝึกฝนอบรม ให้เป็นปัญญาที่รู้รอบขึ้นได้ อย่างแน่นอน เพียงแต่ขอให้ทุ่มเทความเอาใจใส่ ความภาคเพียร จริงจัง มุ่งมั่น อย่างบากบั่น แล้วจะสำเร็จได้ นอกจากนี้ โดยสัจจะ ถ้าต้องการจะรู้ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จริงนั้นน่ะอยู่ตรงไหน ก็โปรดทราบนะคะว่า พระพุทธเจ้าพระองค์จริงก็คือธรรมะที่เป็นกฎเกณฑ์แห่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง นี่แหละ คือพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ทำไมถึงพูดอย่างนี้ ก็พระองค์ได้ตรัสแล้วว่า ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นเห็นเรา ทีนี้ที่พระองค์ทรงค้นคว้าทุ่มเทตลอด หกสิบ เอ่อ หกพรรษาที่เสด็จไปอยู่ในป่าเพื่ออะไร ก็เพื่อความดับทุกข์ ให้มองเห็นว่า อะไรอาศัยอะไรกันแล้วความทุกข์เกิด และอะไรอาศัยอะไรความทุกข์จึงจะดับลงได้ พระองค์ทรงค้นคว้าอันนี้ เมื่อทรงประสบ ประจักษ์ด้วยพระองค์เอง พระองค์ก็ทรงทราบว่า ทรงทราบด้วยพระญาณว่า บัดนี้พระองค์หลุดพ้นแล้ว ได้ถึงซึ่งวิมุตติแล้ว วิมุตติก็คือความหลุดพ้นอย่างแท้จริง เป็นความหลุดพ้นที่อันประเสริฐ จะทรงอยู่แต่กับความว่างสุญญตาอย่างเดียว เพราะฉะนั้นถ้าต้องการรู้จักพระพุทธเจ้าพระองค์จริง พุทธบริษัทก็จำเป็นสมควรที่จะต้องศึกษาทำความเข้าใจกับธรรมะที่เป็นกฎเกณฑ์แห่งปฏิจจสมุปบาทให้ชัดเจนจะแจ้งจนประจักษ์ใจ และธรรมะที่เป็นกฎเกณฑ์แห่งปฏิจจสมุปบาทนี้พูดได้ว่ามีอยู่ตลอดกาลชั่วนิรันดร์ไม่เคยหายไปไหน ไม่เคยจางคลายไปคงปรากฏอยู่เพียงแต่มนุษย์เรา จะ ศึกษาไหมจะทำความเข้าใจไหมแล้วก็จะนำเอามาประพฤติปฏิบัติไหม ถ้าหากว่าศึกษาแล้วก็นำเอาประพฤติปฏิบัติพระพุทธเจ้าพระองค์จริงก็จะปรากฏอยู่ภายในใจ ของบุคคลผู้นั้นตลอดเวลา เรียกว่านิรันดร จิตนั้นก็จะมีแต่ความปกติสงบเย็นดับสนิท แห่งความทุกข์ที่ไม่สามารถปรากฏขึ้นได้เลย เรียกว่าไม่มีการเกิดดับ อยู่เหนือความเกิดดับทั้งปวง แล้วก็ไม่ต้องมีการประสูติตรัสรู้หรือปรินิพพานอีกเพราะจะเป็นอยู่เช่นนี้คือความประจักษ์แจ้งในสัจธรรมแห่งที่เป็นกฎเกณฑ์แห่งปฏิจจสมุปบาทอยู่ทุกขณะ นี่คือโดยสัจจะนะคะ สัจจะความจริงที่จะกล่าวถึงพระพุทธะ เพราะฉะนั้นจึงได้มีการอุปมา พระพุทธะว่า เป็นเสมือนผู้เปิดประตูคอกแห่งอวิชชา ผู้ที่ไม่สนใจจะศึกษาฝึกฝนอบรมจิต ปล่อยให้จิตนั้นตกอยู่ภายใต้ของความป่าเถื่อน ป่าเถื่อนที่จะเอาตามใจของกิเลสตัณหาอุปาทาน เพราะอวิชชาเข้าครอบงำฉะนั้นพระองค์มาแล้วเสด็จมา เสด็จมาด้วยการที่นำพระธรรม มาสั่งสอนมาบอกกล่าวแก่มนุษย์พระองค์ได้เสด็จปรินิพพานไปแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปีแต่พระธรรมยังอยู่ เพราะฉะนั้นจึงเปรียบพระองค์เป็นเสมือนผู้เปิดประตูคอกแห่งอวิชชา คือเปิดประตูคอกแห่งความเขลาความไม่รู้ ความที่ไม่สนใจจะศึกษาสิ่งที่ควรรู้ เพราะฉะนั้นพระองค์เปิดหนทางนำแสงสว่างมาประทานให้ ว่าถ้าถ้าต้องการจะออกจากคอกของความเขลาของความมืด หนทางอยู่ตรงนี้ หนทางอยู่ตรงนี้ หนทางที่จะเดินไปเพื่อให้ออกจากคอกแห่งอวิชชาคืออะไร นึกถึงอริยสัจสี่ทันทีนะคะก็คงจะตอบได้ว่า หนทางที่จะออกจากประตูคอกแห่งอวิชชาก็คือ ต้องเดินตามหนทางแห่งอริยมรรคมีองค์แปด พยายามฝึกฝนอบรมใจสมาทานในใจว่าวิถีชีวิตของเราจะต้องดำเนินตามอริยมรรคมีองค์แปด ปฏิบัติเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิ จะเดินไปอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายแต่ด้วยความมั่นคงหนักแน่น แล้วก็เด็ดขาดอาจหาญ จนกระทั่งสามารถถึงที่สุดแห่งความทุกข์ให้จงได้ พระองค์จึงเปิดประตูให้แล้ว ให้เลือกเอาจะเดินหรือไม่เดิน ก็เชื่อว่ามนุษย์ที่มีเมล็ดพืชแห่งโพธิอยู่ในจิต สำนึกได้ถึงคุณค่าของเมล็ดพืชแห่งโพธินี้ หรือแห่งพุทธะนี้ ย่อมจะพากันรีบเดินใช่ไหมคะ รีบเดินออกจากคอก แห่งอวิชชาที่เป็นคอกของความมืด ความเขลาอึดอัดหายใจไม่ออก ไปสู่แสงสว่าง อากาศโล่งบริสุทธิ์ เพื่อที่จะเข้าถึงที่สุดแห่งความดับทุกข์ มีแต่ความสงบเยือกเย็นผ่องใสอยู่เป็นนิจ นอกจากนี้ก็เปรียบว่า พระองค์ทรงเป็นเสมือนบิดา ผู้ให้กำเนิดใหม่ทางจิตวิญญาณ